สวัสดีค่ะทุกๆคน มาอีกแล้วนะคะ เจ้าเก่า กระรอกประจำบ้าน มาทุกวันเลย จนเจ้าของไม่มีมะละกอกินแล้วเนี่ย ท้องผูกหมดแล้ว มากินทุกวันเลย แต่ก็ได้ดูเขาก็เพลินไปอีกแบบนึงนะคะ แอบถ่ายเขา บางวันก็มาสองตัว บางวันก็มาสามตัว เนี่ยค่ะ กินมะละกอยังไม่ทันสุกดีเลย เจ้าของยังไม่ทันได้สอย กระรอกก็มากินละ มีทั้งนกมีทั้งกระรอกนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นบ้านคนหรือว่าเป็นสวนสัตว์แล้วนะคะ ซาฟารีเวิลด์ละมั้งเนี่ย มากันเยอะแยะเลย ดูสิคะ มีเพื่อนมาช่วยกินมะละกอค่ะ กระรอกกับมะละกอ ของชอบของเขาเลย เราก็มาแอบถ่ายเขาเกือบทุกวันนะคะ เขามาทุกวัน เช้ากลางวันเย็น จนกว่าจะอิ่มค่ะ บ้านใครเป็นแบบนี้บ้างคะ มีกระรอกมาให้ดูทุกวัน ไม่รู้ว่าเรียกว่าโชคดีหรือว่าโชคร้ายนะคะ โชคดีที่ได้เห็นกระรอก โชคร้ายที่ต้องเสียมะละกอ เป็นของแลกเปลี่ยนนะคะ เพื่อนๆชอบดูกระรอกกันไหมคะ ถ้าใครสนใจอยากเห็นกระรอกมาที่บ้านนะคะ ลองปลูกมะกอดูนะคะ ที่บ้านเรียกมะกอนะคะ <laughs> ภาษาพื้นบ้านมะกอ เนี่ยค่ะ ลองปลูกมะมะละกอกล้วย รับรองว่ามีแขกมาถึงบ้านแน่นอนค่ะ แล้วคุณก็จะเพลิดเพลินกับการดู นกและก็กระรอก มากินผลไม้ของคุณนะคะ เป็นความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่ง เพลิดเพลินเจริญใจค่ะ เราก็ปล่อยให้เขาทานไปนะคะ เพราะว่าเรามีอีกหลายอย่าง ที่ทานได้ เรามีหลายอย่างที่มีให้เลือก ส่วนเขาไม่ไม่มีทางเลือกนะคะ เขาก็มีแต่จะได้กินผลไม้จากเรา เราก็ให้ทานเขานะคะ เหมือนกับว่าเราก็แบ่งๆให้เขาทานนะคะ คนกินบ้าง สัตว์กินบ้าง อยู่แบบพึ่งพากันนะคะ เพื่อให้เขามีชีวิตอยู่ได้ เราก็อยู่ได้ เขาก็อยู่ได้ อยู่กันแบบไม่เบียดเบียนกันค่ะ เขาเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ ถ้าเราไม่แบ่งให้เขากิน เขาก็จะไม่มีอาหารกินนะคะ เราก็ แบ่งๆให้เขา เรากินบ้าง เขากินบ้างนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บาย